สวัสดียามเช้าครับผมพิณบ้านท่าเรือนะครับวันนี้อัปเดตนะครับเป็นยามเช้านะครับ อ่าวันนี้อ่าสำหรับพิณโป่ง เด็กอ่าห้าร้อยเก้าสิบนะครับผมบรรยากาศนะครับพิณโป่ง มีพร้อมส่งนะครับหรือว่าพิณโป่ง ไฟฟ้านะครับอ่าพิณโป่ง ธรรมดานะหนึ่งพันบาทสวยๆนะครับนี่นะครับชมบรรยากาศฝนตกยามเช้านะครับ นะครับ ครับ อัปเดตครับแล้วก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ ปลูกไฟฟ้าสามแท็กอ่าแต่ว่าสวยๆพร้อมชุดลำโพงนะครับแฟลชไดรฟ์นะครับ จังหวะ โป่งธรรมดานะครับ นี่สวยๆนะครับ เดี๋ยวแพ็คจะส่งให้ลูกค้านะครับนี่ โป่งไฟฟ้าหนึ่ง contact สองพันโป่งธรรมดาหนึ่งพันนะครับ มีให้เลือกนะครับ นี่สาม contact สวยๆนี่สาม contact นะครับโป่งหนึ่งพันบาทนะครับเดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้านะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ อัปเดตยามเช้านะครับเดี๋ยวจะส่ง นะครับ นะครับอัปเดตให้ดูบรรยากาศยามเช้า สนใจพิณก็เตรียมสอบสอบถามมาครับพิณบ้านท่าเรือนะครับ ขอบคุณครับ มีแคนโบดนะครับ ปี่ผู้ไทยนะครับ มีโบดนะครับแคนนะครับ สนใจเครื่องดนตรีอีสานก็สอบถามมาครับ จะส่งทุกวันนะครับ แคนนะครับเป็นบ้านท่าเรือนะครับเด็ดให้ดู กับบรรยากาศ ขอบคุณครับ